ชื่อชื่ออะไรวะ ไม่ไม่ชื่อเล่นอ่ะ ไอ ไอ ยิงไปสองนัดนี่ สามนัด สามนัดสามนัด แปด เก้า สิบผมจะมาแถลงเพิ่มเติมเนี่ยคือ ในเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์ช่วงนี้จะสังเกตได้ว่า ช่วงนี้มีเหตุ ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กันเยอะนะครับ ดีที่ว่า เรื่องนี้ เจ้าที่ตำรวจสามารถป้องกันเหตุแล้วก็ล้อมจับได้ในเวลาอันรวดเร็ว เหตุสำคัญ ที่เป็นโศกนาฏกรรมแล้วก็ ชีวิตร่างกายของผู้ที่จะโดนลูกหลง ก็แคล้วคลาดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าที่ตำรวจที่รักษากฎหมาย ถ้าโดนไปเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับที่ทางราชการได้ติดแต่ละคนมาเนี่ยค่าค่าหัวเนี่ยถ้าเป็นในร้อยเนี่ย คนละเป็นล้านนะครับกว่าจะจบมาได้ถ้าเป็นชั้นประทวนเนี่ยคนเป็นแสน ครับกว่าจะจบมาได้เพราะฉะนั้นบุคลากรที่มีค่าเนี่ยจะต้องมาเสีย ชีวิตแล้วก็เสีย ร่างกายทุพพลภาพเพราะว่ากระสุนสามนัด แต่ผู้ต้องหาก็ยอมรับหลังผู้ชายว่าเมาแต่อยากถามว่าเหตุอื่นมีไหมนอกจากเมา เราไปกินที่ไหนมา ท่าน้ำ
ออกมาจาก
เอ่อเคยเคยต้องโทษคดีอื่นมาไหม เคยคดีอะไร อยู่ที่บ้านที่ไหน
ไม่มีอะไรครับ
จำได้ครับจำได้อ่าแล้วแล้วพ้นโทษมาได้มาอะไรพ้นโทษมานานยัง
ปีก็
แล้วแล้วแล้ว อยู่คุกกี่ปี เพราะฉะนั้นเอ่ออยู่คุกปีแต่โดนมาเอ่อแสดงว่ายังอายุยังน้อยถูกไหมตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบแปด
เนี่ยตั้งอายุสิบแปด ก็ใช้อาวุธปืนตั้งอายุสิบแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะชี้แจงสื่อมวลชนนะครับ เนื่องจากตอนนี้ก็ช่วงเทศกาล สงกรานต์เข้ามาพอดีก็จะมีการลื่นเริงก็คือปีใหม่ไทยนั่นเอง อาจจะใช้แอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็ เข้ามาเพื่อความบันเทิงเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะทำให้ขาดสติได้ อุทาหรณ์เช่นนี้ก็เหมือนกันไอซ์นะครับก็ยังยอมรับลูกผู้ชายว่าเมาจึงไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตำรวจก็สู้กัน ดีที่ตำรวจล้อมจับได้ดังนั้นรายละเอียดอยากให้สื่อมวลชนทราบเพิ่มเติมจากท่านผู้กำกับสภ.เมืองอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเชิญครับ
นะครับ คือเวลาประมาณประมาณเกือบสองนาฬิกานะครับ ผู้ต้องหาเราเนี่ยก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันหน้าร้านอาหารนะครับตำรวจเราได้รับแจ้งเหตุก็ไประงับเหตุขณะที่เขาระงับเหตุเนี่ย ทางไอซ์หรือผู้ต้องหาเราเนี่ยก็วิ่งไปที่รถแล้วก็ ตำรวจเราก็ไม่รู้ว่าวิ่งไปที่รถทำอะไรก็เมื่อถึงที่รถแล้วเขาก็วิ่งหนีวิ่งหนีตำรวจเราก็ไล่ตามขณะนั้นที่ไล่ตามเนี่ยผู้ต้องหาก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่เข้ามาดีโชคดีตำรวจเราก็แต่ละตำรวจเราก็เตรียมพร้อมแล้วครับมีทั้งเสื้อเกราะมีทั้งอาวุธปืนแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรไล่ตามไปนะครับ แล้วก็ขอกำลังจากตำรวจเราที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาล้อมจับ ได้ผู้ต้องหาก็ขณะที่ล้อมจับผู้ต้องหาก็ไปนอนหลบอยู่ในกระบะรถปิกอัพนะครับ ก็โชคดีที่เราตำรวจเราไม่เป็นไร